หัวหน้าตำรวจเนี่ยก็รีบสั่งการให้ตามรถแดนนี่ไป พระเอกก็จับมอเตอร์ไซค์แล้วขี่ตามแดนนี่จนเขานั้นไปดักหน้าแดนนี่ได้ พระเอกก็โดดลงจากรถและก็ยิงใส่เครื่องยนต์ของแดนนี่จนรถเขานั้นได้ระเบิด พระเอกก็รีบวิ่งเข้าไป ซึ่งก็มีแดนนี่และก็โจโจ้ที่นั่งอยู่ในรถนั้น พระเอกรีบสั่งทั้งคู่ออกมาจากรถ แดนนี่ก็ยอมให้พระเอกจับ แต่ทว่าโจโจ้เขากลับไม่ยอมง่ายๆครับ พระเอกบอกให้วางปืนลง แต่โจโจ้ยังจะฝืนยกปืนขึ้นมา พระเอกจึงยิงไปที่ขาโจโจ้จนเขาต้องคุกเข่าลง ตำรวจนับสิบก็ล้อมโจโจ้ไว้ โดยทุกคนนั้นเล็งปืนมาที่เขา แล้วโจโจ้ก็เหมือนจะหยิบอะไรบางอย่างออกมาจากเสื้อทำให้ตำรวจทุกคนรุมยิงใส่โจโจ้ กระสุนนับสิบพุ่งใส่โจโจ้จนเขาตายคาที่ครับ แดนนี่ที่เห็นลูกชายตายต่อหน้าต่อตาเนี่ยมันก็ทำให้เขาโกรธและเสียใจมากๆ แดนนี่พูดกับพระเอกว่าพระเอกนั้นฆ่าลูกชายของเขา พระเอกก็ต่อว่าหัวหน้าตำรวจว่าโจโจ้ก็ยอมแล้วทำไมต้องยิงเขาด้วย แต่หัวหน้าบอกว่าโจโจ้มันหยิบปืน เราต้องทำตามหน้าที่
เขายอมแล้วไงเขาหยิบปืน